เอาละ งานนี้มันต้องมีเสียกัน บ้างแหละ อยู่กับเกม Nikke ได้เวลาเปิดแล้วสินะ ตัว48ไม่อีก ก่อนเริ่มฟรีก่อน เอาเลิกเอาชัย เอาละเลยเวลาเข้าเนื้อ Let's go โอ้โหเรียบร้อย เฮียแต่ ไม่เป็นไร อัตเตอร์ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ก็ต้องซื้อ โอ้โหลึกนะ ได้ไม่ได้ โอ้โห สัก อะไรเนี่ย30แล้วมั้ง ออกมาเถอะมิวกี้ โอ้โหเกิน30ไม่ออกไอ้เหี้ย สุดจัด
何でも。
30โล เอ้ย40แล้ว มาเถอะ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  โอ้โห ลึกสุดใจ โอ้โหเข้าเนื้อแล้ว จะไป เออเข้าเนื้อแล้ว โอ้โห ไม่ออกของด้วย เออ เออเข้าเนื้อแล้วเจ๊
これが私の一番弱い攻撃だ。
เอาละก็ใช้ โอ้โห เออ ต้องไปเคาะลานล็อบบี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ソルジャーファル
おっしゃー。会えて強くなり。会えて嬉しい。
โอเคแม่งหลุดเลทไอ้
コインラッシュの。
โอเคตูหลุดเลท เฮ้ย รอบนี้มันต้องเกิดแล้วแหละกูจะต้องเกิด โอ้ยสองท้องหน้าสองท้องหลัง
ソルジャーイーグル。
ต้องเกิดแล้วแหละจังหวะนี้ ฮะ
先生、久しぶりですね。超会いたかったです。
เออ ไอ้เนี่ยนะ ตัวหลังอะต้องลุ้น
火力のおじさん。
よろしく頼む。武装点検。
โอ้โห มาสักคาดหวังเอาสักผิดหวังเลย
を借りるか。
อ้าย โอ้โห รู้สึกใจ ทอสามตาติดแล้ว เริ่มไม่คาดหวังแล้วโอ้โหตัวซ้ายด้วย
おじ
ね。よろしく頼む。ソルジャーファル。
よろしくおね。
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
可能性がある。
สามรอบติดแล้วนะเนี่ย อ่า อ่ะรอบสุดท้ายแล้วหมดตูดแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ อ้ายแม่ง เกลือ เกลือสัจใจ อ่ะ มีแถมให้เล็กน้อย มาเถอะมาเถอะมาเถอะก่อนละ อย่าเกลือสุดใจเลยตอนนี้ไม่เกิน เช็ดเลย โอเคแม่งเกลือจริง <laughs> เออ
ゆっくりご覧ください。指揮官、ショッピング。
จบแล้วครับ
ゆっくりと見てくれよ、
มิตรภาพ
お客様。きっとお客様も気に入るだろう。
เอ้ยเราจะไปคาดหวังอะไรกับเจ้านี่แล้วเนี่ย นั่นไง <laughs> ว่าแล้วขนาดนี้มันอยากจะเกลือให้ตูเนี่ยเออตายแล้ว ไม่มีอะไรเป็นเศร้าไปกว่านี้แล้ว ต้องเรียกว่าราชาแห่งเกลือดีกว่า จบเกมครับ